Are you hungry? Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Yum, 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 yum.
อ่ะเล่นซาไนเล่นซาไนมันถึงจุดอิ่มตัวแล้วโปเกมอนโกอ่ะฉันเคยเล่นโปเกมอนโกแบบจริงจังมากๆแล้วก็รู้สึกว่ามันเหนื่อยมากๆออกไปข้างนอกตลอดอะไรเงี้ยคือถือว่าตัวเองฝืนมากเลยนะ ปกติไม่ได้ชอบออกไปไหนอ่ะแล้วก็เล่นโปเกมอนโก มันเหมือนมันฝืนตัวเองว่าแบบฉันต้องออกไปจากบ้านนะฉันต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะ บางทีมันก็ไม่ใช่ผลดีนะออกไปจากบ้านบ่อยๆไปจับโปเกมอนอ่ะอันดับแรกคือ ขับมอเตอร์ไซค์แล้วน้ำมันหมดบ่อยมาก อันดับสองคือไปจับตอนคืนยุงกัด ฉันอาจจะโดนข่มขืนก็ได้นะถ้าฉันไปในที่เปลี่ยวๆซึ่งเมื่อก่อนฉันแบบลุยมากฉันไปในที่มืดๆเปลี่ยวๆอะไรเงี้ย แต่ดีที่ฉันไม่โดนข่มขืนไง เอาหนีก่อน มาเอาอะไรนก พุ่งมาทำไม เออ ต้องรีบเวลต้องรีบเวล ปึ้ง เติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด แต่ก่อนทนยุงกัดเนาะ โปเกมอนอะไรเงี้ยแล้วทำไปทำไมก็ไม่รู้งง <laughs> แต่มันก็สนุกนะ แล้วฉันเติมฉ่ำด้วย <laughs> โอ้ถอยถอยถอยโอ้ยแล้วมันติดกำแพงอะไรเนี่ย เออ ตาย น่ากลัวนะ เอาจริงๆพวกหล่อนที่บ่นว่าแบบ ขับรถวน รอให้คนมาข่มขืนอะไรหล่อนเนี่ยจริงๆถ้าหล่อนเจออ่ะฉันบอกเลยนะ มันจะเป็นความรู้สึกเสียใจที่สุดในชีวิต อันดับแรกคือหล่อนไม่ได้เลือกให้เขาอุ๊ย หล่อนไม่ได้เลือกให้เขามาเอาหล่อนอะเขาแบบจะมาเอาหล่อนอะ แบบที่หล่อนไม่ได้ต้องการอะ แล้วคือ <laughs> เขาอาจจะปาดคอหล่อนแล้วก็เอาตังของหล่อน แล้วก็แบบทิ้งศพเอาไว้อะ แทนที่หล่อนจะได้กลับบ้านไปกินยำอะไรเงี้ยก็ตายอะ โอ้ยมันแย่งเวลฉันไปอ่ะตัวเนี้ย เอา <laughs> กลับไปกินยำใช่ หล่อนจะไม่มีทางได้กินความอร่อยอีกแล้วนะถ้าหล่อนโดนข่มขืนครั้งเนี้ย โอ้ยโอ้ย หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน ตอนนี้เรายังตัวกากๆอยู่นะ แล้วฉันโตก่อนฉันจะเป็นซาไนที่แข็งแกร่ง แอบไม่ค่อยชอบล็อก skill ของเกมนะแต่ก็แบบช่างเถอะ โอเคเกือบตาย เกือบตายเกือบตาย หนีก่อนหนีก่อน เติมเลือดก่อน น่ากลัวนะคะ บอกไว้ก่อนเรื่องอะไรแบบเนี้ย อีพวกที่มาข่มขืนเนี่ย แต่ฉันนึกไว้ในหัวแล้วว่าถ้าสมมติฉันเจอเหตุการณ์อะไรแบบเนี้ย ฉันจะเอาศอกอะ อย่างเงี้ย ไปที่ลูกตามันอะแล้วก็เอาเข่า แบบ เตะไข่มันอะ เออ ฉันอยากจะเป็นเหมือนแบบนางเอกหนังอะที่แบบหนีฆาตกรโรคจิตอะไรเงี้ย <chuckles> หนีเอาชีวิตรอดแล้วก็สุดท้ายก็ฆ่าโจรได้ แล้วก็เป็นนางเอกของเรื่องนั้นอะ อยากเป็นแบบนั้น นี่นี่นี่เออ นะคะ บึมบึมบึม เลิศมาก สไนฉันเลิศมาก นิ้วจิ้มตา <chuckles> เอานิ้วจิ้มตาก่อนก็ได้แล้วค่อยเอาศอก ฉันเคยเห็นการกระบวนการทำ แกะตีนไก่อุ๊ยอะไรอ่ะโอ๊ยเกือบตาย เธอพูดเรื่องยำตีนไก่อ่ะคือฉันเคยเห็นกระบวนการแงะเล็บไก่อ่ะใช้ฟันแงะออกมา น่ากลัวเวอร์ มันเคยเป็นคลิปอะมันเคยเป็นรูปด้วย แต่เอาจริงๆอะคือ ถ้าจะกินให้ โอเคฉันกลายร่างละ ถ้าจะกินโอ้โหอีตัวนี้มันแบบอ่อมมากเลยอะ อันติมุดมุดอะ ถ้าจะกินให้ไม่ท้องเสียท้องร่วงแหละต้อง ลวกให้สะอาด ด้วยความร้อนสูงนะ แล้วก็พยายามลืมๆไปว่าแบบมันเกิดอะไรขึ้นกับกระบวนการแปรรูป แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ใช่ทุกที่ที่เขาจะใช้ฟันแงะนะ เราควรตีเต่า ลวกให้สะอาดสะอาด โอ้ ได้ละ เออฉันเคยเห็นเหมือนกัน ลงไปผักกาดดองอ่ะเข้าไปเหยียบในหม้อผักกาดดองอ่ะแบบเอว บึ้ม เลิศโอ้ยฉันกดอะไรอ่ะ cancel สิ cancel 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 เกิดอะไรขึ้น ยกเลิกยังไงอ่ะ งง <laughs> งง เอาจริงๆนะยังใช้การสื่อสารเกมนี้ไม่ได้เลย ยังติ๊กในเกมนี้ไม่เป็นเลย ปึ้มปึ้มปึ้มเลิศมาก เลอค่ามากๆเลอค่ามากๆฉันว่าฉันต้องได้ MVP แล้วล่ะ ปึ้มปึ้มปึ้ม เลอค่ามากๆ อืม เลอค่ามากๆ ใครจะกล้าต้านนะ ออกมาก็โดนอะ ปึ้มปึ้มปึ้ม ใครจะกล้าต้านเอ่ย ปึ้มปึ้มปึ้ม ใครจะกล้าต้านเอ่ย ออกมาอีกสิ เอ๊ะ บึมบึมบึม โอ้ โอเคเราต้องหนีละ บึมบึมนี่ค่ะ หนีเถอะหนีเถอะหนีเถอะ เลิศนะนี่ฉัน stun ให้ละ เลิศ นี่ฉัน stun ให้อีกเลิศ เดี๋ยวฉันไปช่วยตีทันเดอร์ฉันไปช่วยตี แป๊บนึงนะฉันจัดการกับไอ้พวกนี้ก่อน โอ๊ยโอ๊ยจะตายเกือบ แรงมากเลยอะ พอเล่นเป็นแล้วมันก็นะ เลิศนะ ตอนแรกอะพยายามหัดเล่นซาไนตอนนี้เล่นเป็นละ ทำจังหวะอะไรเป็นละ ฉันโหวต ถ้า Moon Blast แล้วก็ Psyshock combo กันได้ดีมาก ดูดเลย อืม ปึ้ง บึมบึมบึมเนี่ย จะหมดเวลาละอีปิกาจูก็ทำคะแนนอยู่ตรงนู้นน่ะ <laughs> ก็ปล่อยมันเถอะ บึมบึมบึม นี่ค่ะ นำห่างช่ำๆ ใช่คือฉันยังไม่รู้ combo ตอนแรกฉันเล่นซาไนแล้วมันอ่อมๆอ่ะ ไหนขอดูซิ เนี่ยกินขาดเวอร์อยากซื้อ skin ให้มันใส่นะแต่ว่า skin มันไม่ค่อยสวยอะ skin มันไม่ค่อยเปลี่ยนอะไรอะเหมือนเอาดอกไม้มาติดหัวนิดเดียวอะ ก็เลย เดี๋ยวค่อยดีกว่า รอซื้อ skin ให้ตัวอ้วนๆตัวใหม่